ได้กระเป๋าด้วยร้อยเดียวได้สิบสองขวดเอาไหม
อ่ะไปนะ ไปนะอ่ะ
เอามาเร็วๆเอาไหม
พี่เซนขาตอนนี้โดนจับจิ้นแรงมากกับพี่แจ๊คค่ะ
เอาไหมร้อยเดียวเร็ว
เอ่อเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ที่เอ่อมีโอกาสได้ร่วมงานละกัน
อือฮะ
เป็นการทำงานล้วนๆ <laughs> เป็นโอกาสที่ดีของเซนมากๆค่ะที่ที่ตอนแรกแบบเกือบจะปฏิเสธโอกาสที่ดีนี้ไปแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเซน
เออเออ
ก็เหมือนรู้ว่ามันเป็นงานใหญ่แบบเป็นรายการใหญ่รายการโหนกระแส
เออ
แล้วก็เป็นศิลปินเบอร์ใหญ่เป็นที่รักของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยประเมินตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำได้ดีไหมเพราะเราตั้งใจอยากจะทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยเป็นล่ามมาก่อน อันนี้ก็คือครั้งแรกของเซนแล้วก็
อืม
เหมือนรูปแบบรายการมันก็ค่อนข้างจริงจังเนาะโหนกระแสอะไรเงี้ยพี่หนุ่มก็ใส่สูทเซนก็ใส่สูทสตูดิโอเราแบบจริงจังอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
บรรยากาศในตอนแรก ๆ ก็เลยแบบเออก็มีความตื่นเต้น
อือฮะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยเซนรู้สึกดีใจมากๆที่เซนตัดสินใจ say yes อะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทั้งทีมของ jacksonwang แล้วก็ทีมโหนกระแสที่ไว้ใจเซนแล้วก็บอกเซนว่าทำได้เนี่ยเพราะตอนแรกเกือบปฏิเสธแล้วจริงๆ
เขาบีบก่อนไหมว่า
เฮ้ยแต่แฟนๆก็ชมนะว่าเป็นทำหน้าที่ดีเออ
บอกว่าเซ็นแปลละเอียด
ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เซนเหมือนรู้สึกว่าคือด้วยความที่แจ็คสันเขาเป็นคนที่มืออาชีพอะคือเขาทำเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอาชีพเขา แต่ว่าเขาก็ยังมีความเป็นธรรมชาติที่ทำให้มวลมันน่ารักบรรยากาศน่ารัก แล้วก็ความน่ารักเขามันแผ่มาถึงเซนด้วยมั้งคะ คนก็เลยเอ็นดูเซนไปด้วยเลย ต้องแบบขอบคุณมาก ๆ นะคะ
จริงๆพี่อยากถามว่าตอนที่เราแปลมันมันต้องละเอียดแค่ไหนเพราะเราเข้าใจว่าล่ามก็แปลในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
ระดับเซนแปลแล้วชาวบ้านที่เขาดูเขารู้สึกว่าเขา get ในสิ่งที่มันดูแบบ
สื่อสารออกมา
เออ
ตอนนั้นคือพยายามโฟกัสแบบพยายามมีสติมากๆ อยากจะถ่ายทอดออกมาให้มันตรงที่สุด แต่ว่าก็ด้วยด้วยความสามารถของเซนที่เอาจริงเซนก็ไม่ใช่ native เนาะแล้วก็เอ่อไม่ไม่เคยทำอันนี้ไม่เคยทำหน้าที่ล่ามมาก่อนค่ะ แต่ว่าเซนก็คิดว่าโชคดีของเซนด้วยที่แจ็คสันเขาเป็นคนพูดเคลียร์สำเนียงฟังง่าย แล้วก็เขาเหมือนรู้จังหวะด้วยค่ะว่าโอเคแบบตรงนี้นะเริ่มแปลได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลย smooth แบบนั้นที่ที่หลาย ๆ คนชม แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่อาจจะพลาดไปหรืออะไรอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดเลยคือเขาน่ารักมาก ๆ
แต่บางอย่างมันมีคำแสลงหรือศัพท์เฉพาะเราแปลออกมาได้รู้สึกว่าสื่อสาร
ได้ตรง
เป็นภาษาไทยได้รู้สึกว่าเห็นภาพ
โอ้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ จริงๆอะเซนมั่นใจมาก ๆ ว่ามันมีคนที่ทำได้ดีกว่าเซน แต่ด้วยความที่จริง ๆ มันเป็นโอกาสที่ดีหมดค่ะ ก็เลยไม่ว่าใครจะมาอยู่ในจุดของเซนเซนว่าก็จะทำได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าแจ็คสันเขาน่ารัก พี่หนุ่มก็น่ารักค่ะ ใช่มันเป็นแนวใหม่มากโหนกระแสมิติใหม่
แต่ว่า แต่ว่าจบรายการต้องไปแอบอ่านคอมเมนต์แอบอ่าน feedback เยอะมากเลยเหมือนกันใช่ไหมครับ
คนส่งมาให้เยอะมากเลยค่ะใช่ดีใจมากๆค่ะ
อ่า
โดยรวมแล้วคือคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆของเซนในชีวิตการทำงานที่หวังว่า ในอนาคตข้างหน้าที่เขาจะมาเมืองไทยอย่างน้อยปีละครั้งหรือสงกรานต์เขาอาจจะมาเล่นน้ำบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีโอกาสได้ทำงานกับเขาอีกอ๋อแล้วก็ฝากเพลงใหม่เขาด้วยนะคะ
อ่
พรุ่งนี
เอออาตกลง้ว่าเพลงใหม่เขาอ่านว่าอะไรเบ
ค่ะบัค
บัก
อ่านว่า
บัค
บักเออ
อ่า
ใช่เพลงใหม่ปล่อยพรุ่งนี้ค่ะวันที่เก้า
อ่า โอ
เซนก็ขอแบบสมัครเป็นอากาเซ่มือใหม่
้ เซ่
อ่า
รู้ว่าหางหางแถวอยู่ที่แบบจักรวาลมาเวล
เออเราก็จะไปต่อไปต่อหางแถว
อ่านคอมเมนต์มาใช่ก็ไปต่อตรงนู้นเลยค่ะตามคิวค่ะก็เพลงใหม่จะปล่อยพรุ่งนี้นะคะเป็นซิงเกิลที่สามของอัลบั้ม Magic Man ทู
อันนี้คืออยู่โปรโมทแทนพี่แจ็คเลย
อ่ะแล้วเพลงแล้วเพลงที่สองมัน
ฝากหน่อยฝากหน่อยไหนๆเราก็เป็นกระแสเพราะเขาก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ
แล้วอย่างเพลงที่สองมันอ่านว่า G bad หรือว่า G B A D
G Bad ค่ะ
G bad ใช่ไหม ด้วยความที่ในฐานะล่ามวันนั้นน่ะเราชอบคำถามไหนไอ้ชอบประโยคไหนหรือคำตอบไหนที่รู้สึกว่ามันทัชใจกับผู้ชายคนนี้
ทัดใจเรา
โอ้โหย
จำได้ไหม
อืมเนี่ยพอจังหวะที่เหมือนอย่างที่ตอนพี่แจ๊คเขาถามเซนมาเซนก็แบบไม่เคยคิดว่าจะอยู่ในจังหวะที่เขาจะถามอ่ะเราเลยมี การคิดนิดนึงว่า
นอกสคริปต์
ว่าคำถามไหนใช่ใช่เราไม่มีสคริปต์ด้วยซ้ำอะค่ะคือเขาธรรมชาติมากเพราะว่าเขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องดูหรอกสคริปต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวถามมาต่อไป
อ่า อืม
เซนประทับใจคำถามเออหมายถึงคำตอบไหนของเขามากที่สุดหรอคะอืมจริงๆคำคำตอบของเขาดีมากๆทุกคำตอบเนาะแต่ถ้าเกิดจำได้ว่าประทับใจอะไรก็น่าจะเป็นตอนท้ายๆที่เขาพูดถึง
คำตอบคำตอบไหนของพี่เขา
ทิ้งท้ายให้แฟนๆแบบรักตัวเองแบบตามหาความฝันของตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ happy อะไรยังไงตอนไหนถ้าเกิดว่าเขาทำให้ทุกคน happy ได้เขาก็จะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนใส่ใจคนอื่นไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ในรายการหรือว่าพักเบรกโฆษณาเพราะว่าโฆษณาเราเยอะเนาะสปอนเซอร์เราเยอะอะค่ะก็เลย <laughs> เวลาที่เราเบรกอะเขาก็จะอยู่ตรงนั้นใช่แล้วเขาก็จะคุยกับเซนถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยคือแบบน่ารักอะคือเขาไม่ได้แบบพอ
เอาสปอนเซอร์เขาแซว
มันพักโฆษณาแล้วไม่ได้แบบเดินไปที่อื่นแล้วคุยกับทีมงานอะไรเงี้ยเขายังอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะอยู่ในบรรยากาศที่มันทำให้ในเบรกต่อๆไปมันก็เหมือนสนิทกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งรู้สึกไงในฐานะที่เขาไม่ใช่คนไทยแต่เขาจอยกับความเป็นคนไทยจอยกับคนไทยมาก
เนาะ ใช่ค่ะน่ารักมากเหมือนเขาแบบซึมซับวัฒนธรรมบ้านเราได้อย่างดีอะค่ะทั้งๆที่เขาเป็นระดับนั้นน่ะอืมแล้วก็น่าจะเหนื่อยด้วยแต่ว่าก็ยัง
อืม อ่าอ่า
แบบ น่ารักมากอะค่ะคือเขาสามารถที่จะไปพักได้แล้วเราไม่ว่าอะไรไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยทำแบบนี้ไม่น่ารักคือแต่เขาก็ยังเป็นแบบที่ทุกคนเห็นนะคะเขาเป็นอย่างนั้นเลยกับทุกคน
แต่คำ คำถามที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์คือการถามสเปคพิเศษ
ใช่
อ่า
อึ้งไหมอยู่ๆเขา
เขาโยนโยนกลับมาหาเรา
ย้อนย้อนกลับมาถามเรา
ใช่ก็เลยย้อนกลับไปตอนที่เหมือนเคยถูกนักข่าวถามเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออ
ก็ใช้คำตอบนั้นเลย
เออ
แต่เหมือนจำได้ว่าเซนก็ตอบประมาณนี้อะไรเงี้ย
กังวลไปเยอะไหมคะตอนนั้นแบบโอ้ยต้องต้องยังไงดีต้อง
พูดไปผิดถูกๆเลยมันแบบปุ๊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 บ
<laughs>
เออ
ก็เอ่อ ตอนนั้นไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะคะ แค่คิดก่อนว่าจะพูดอะไรดี
อ่า
ใช่ บางคนแบบมาถามว่าตื่นเต้นมากไหมไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนั้นรู้สึกว่าเกรงใจ airtime ที่คนเขาอยากรู้เรื่องเราเหรอ ก็เลยแบบถามพี่หนุ่มว่าเอ้ยเซนต้องตอบเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าแบบอันนี้คือเรื่องของเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยเอาโอเคขอบคุณมากๆค่ะที่ทำให้เซนแบบได้ ทำนอกเหนือหน้าที่ล่ามนิดหน่อยอะไรเงี้ย
มวลมวลมวลความน่ารักที่มันเกิดขึ้น อยากรู้ว่ามีการแลก contact กันบ้างไหมครับ
แลก contact
เออ
ไม่มีค่ะเขาไม่ว่างหรอก
อ่า
โอเค
แต่แต่เซนเห็นเห็นใช่ไหมว่าคนเชียร์เยอะ
เขาไม่ว่างเพราะว่าเออ
รู้สึกว่ามันเป็นมวลอะไรที่ดีๆที่แบบ
เห็นค่ะ เซนเป็นความโชคดีของเซนมากๆเลยที่มันเป็นแบบ positive comment ซะส่วนใหญ่เนาะ
เอาแสดงว่า ก่อนนี้ก็มีกังวลกลัวมันจะ อ่ะเข้าใจ
กลัวดราม่า
เซน
เข้าใจ
ใดๆใช่ไหม
เซนจริงๆเซนแอบกลัวเรื่องการแปลมากกว่าหมายถึงว่าด้วยด้วยบทบาทของเราที่เราจะไปนั่งตรงนั้นนะเซนก็ไม่เคยนึกถึงตัวเองในการไปนั่งในรายการโหนกระแสนะคะว่าแบบมันจะ
อ๋อ
แค่ชื่อรายการใช่ไหม
ไปทำอะไร ใช่แต่ว่าพอไปนั่งตรงนั้นเนี่ยเซนก็โฟกัสกับการทำงานก็เลยสิ่งที่เซนกังวลคือเซนกลัวว่าเซนจะทำได้ไม่ดีเซนก็คุยกับทีมเขาแล้วก็คุยกับทีมโหนกระแสด้วยซ้ำว่าเซนไม่มั่นใจในตัวเองคือบอกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยทำล่ามมาก่อนไม่มี ชิ้นงานที่จะเอามาให้เขาดูว่าเซนทำล่ามแล้วเป็นยังไง
reference อ่ะ
แต่ทุกคนแบบให้กำลังใจว่าเฮ้ยทำได้อะไรเงี้ยเซนก็เลยอ่ะโอเคก็ทำ
อ่ะอย่างทีมผมกระแสแต่ละทีมเขาว่ายังไงบ้างพอรู้ว่าเราเป็นล่ามเขามีบีฟยังไงกับเรามาบ้าง
ทีม
ทีมหวังบอก
ทีมทีมหวังใช่ไหมคะจริงๆมีโอกาสเจอด้วยแบบความบังเอิญก่อนด้วยค่ะแล้วเขาก็มีแบบพูดแยบๆมาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเซนคิดว่าเอ้ยไม่หรอกมั้งอะไรเงี้ยเพราะน่าจะมีแคนดิเดตเยอะ ใครๆก็คงแบบมานั่งตรงคือหมายถึงคนที่ได้ภาษาค่ะเซนว่าก็มีคนที่เหมาะตรงกับตรงนี้หลายๆคนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อะไรจนทีมโหนกระแสติดต่อมาก็เลยแบบโอ้
อืม
ดีใจค่ะใช่
แต่แต่เซนรู้ใช่ไหมว่าทีมหวังหลังบ้านส่วนมากคนที่เลือกล่ามคือพี่แจ็ค เขาเป็นคน request เขาเป็นคนเลือกทีมเองว่าคนไหน
เขาจะเลือกกันเอง
จริงเหรอ
ใช่ที่ผ่านมาคือถ้าไม่ได้เขาจะเอาทีมหวังแปลเอง
รอโอ้ก็โหยดีใจมากเลยค่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะจะส่งจะส่งความขอบคุณนี้ไปถึงเขายังไงขอบคุณมากๆเลยค่ะเป็นโอกาสที่ดีของเซน
งาน งานหน้ายินดีไหม
ยินดีมากเพราะว่าคือพอเซนเจออ่าพี่แจ็คเนาะเรียกพี่แจ็คเนาะเซนโตกับเขานะ
งานหน้าเออ ที่จะ แอบเรียกพี่แจ๊
ไม่เป็นไรเขาเรียก
ใช่แล้วคือ
คตามทุกคน
กันทั้งประเทศพี่แจ็ค
แล้วทุกคนเรียกเซนน้องเซนไปแล้วเซนดูแบบตัวเล็กตัวน้อยมากเลยคือ เอ่อหลังจากที่เจอที่โหนกระแสค่ะก็ไม่คิดว่าอีก สามสี่ วันมั้งเซนจะได้ไปเจอกับของของคลื่น Flex ร้อยสี่จุดห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็น่ารักเขาจำเซนได้แล้วก็ เออน่ารักอ่ะก็หวังหวังว่าในอนาคตนะคะก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกค่ะยังไงฝากติดตามแล้วก็อย่าลืมฟังเพลงของพี่แจ็คด้วยนะคะ
เออเลิศโอเค
ค่
เลิศโอเค
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ